ดีใจมากตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเพราะว่าผมเป็นแฟนเลโก้มาตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมพอมีโอกาสได้เห็นเลโก้เติบโตยิ่งใหญ่เปิดช็อปใหม่เรื่อยๆก็ดีใจกับเลโก้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วยครับ
นะครับ อยากให้กลัฟนะครับ ฝากถึงเลโก้ในสาขาใหม่นี้ให้กับแฟน
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมาชมช็อปใหม่ของเลโก้ได้นะครับผมก็จะมีแลนด์มาร์คเป็นรถเข็นสตรีทฟู้ดของไทยเราด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเป็นไงก็สามารถแวะมาชมกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยเลโก้ครับ
ๆนักข่าวถามต่อเลยครับ
อ่ะครับค่ะเอา
อ่ะ
อ่า
ล่าสุดค่ะขึ้นแฟน
งาน
fan con มาค่ะของหลิงออมเป็นยังไงบ้างคะ
เอาอยู่ข้างใน
ไปเป็น
อ่า
ไปเป็น guest พิเศษเป็นไงบ้างคะสำหรับ
อ่า
เออ
ก็สนุกดีครับผมสนุกเป็นแฟนแฟนคลับน่ารักครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบน้องๆพี่ๆนึกถึงครับผมก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันเพราะว่าตอน fan con เมื่อปลายปีที่แล้ว
ของเรา
ผมก็เชิญทั้งหลิงแล้วก็น้องออมไปขึ้นด้วยครั้งนี้เขาก็เชิญเรากลับไปก็ดีใจมากๆครับ
อุบไว้นานไหมคะมันตอนแรกหลายคนลุ้นว่า guest จะเป็นใครเลย
ก็อุบไว้นานไหมก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ครับผมก็ติดต่อประมาณเดือนหนึ่งครับผม
คือตอนแรกที่เขาแบบติดต่อมาว่ามาเป็น guest ให้หน่อยหลิงออมจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย say yes เลยมาเคลียร์คิวเลยไหม
Say yes เลย say yes เลยครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมก็เคยชวนเขาขึ้นมาขึ้น fan con ผมแล้วแล้วครั้งนี้ผมก็อยากจะเออกลับไป fan con เขาบ้างครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนนึกถึงแล้วก็อยากไปอยากไปอยู่ใน moment อยากอยู่ moment นั้นแล้วกันอยากเห็นความรักจากแฟนคลับที่มอบให้ทั้งสองคนด้วย
อย่างโชว์ที่เราได้เห็นกันนั้นครับคือเตรียมยังไงบ้างอ่ะการเตรียมตัวของโชว์
แค่หนึ่งเดือนเอง
ก็ก็ฝึกร้องเยอะๆฝึกแรปเยอะๆท่องเนื้อเยอะๆครับผมขนาดขนาดท่องเนื้อเยอะบนเวทียังร้องผิดเลย
ไม่แบบอ่ะอาจจะมีอยากอยากจะมีส่วนร่วมกับแฟนๆหรือเปล่
หรอเราผิด
อ๋อไม่ไม่ไม่ร้องผิดจริงครับ
า แต่ว่ามันก็เป็นไวรัลเพราะที่ของเราคือมันเป็น moment ที่มีความสุขมากเลย
อ่าใช่ใช่รู้สึก happy ละกันเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราเราอยากจะมีโอกาสได้ร้องด้วยเราก็เลยเสนอทางทั้งสองคนไปว่าโอเคไหมถ้าเกิดอยากจะร้องเพลงนี้ทั้งสองคนก็แบบโอเคเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น
รับคือ guest คนแรกไหมคะที่ที่ขึ้น fan con
อ๋อใช่ครับผมเป็นคนแรก
อ่าฮะ กดดันไหมคะตอนแรกที่เขาบอกว่าจะเป็นกราฟก่อน
กดดันกดดันมากเพราะด้วยความที่ณตรงนั้นมันไม่ใช่แฟนคลับเราด้วยครับเป็นแฟนคลับที่มาหาหลิงออมด้วยแล้วมันมันจะต้องมี stage ที่แบบเราโชว์เดี่ยวคนเดียวด้วยมันก็เลยอาจจะมีความกดดันนิดนึงแต่แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนน่ารักครับขอบคุณมาก
แฟนแฟนอินเตอร์ให้การตอบรับดีมากทั้งแชร์ทั้งแบบอะไรมากเลยเป็นไงบ้างคะ
ดีมาก ใช่ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับดีใจดีใจมากๆจริง
ทีนี้พอมาถามอีกนิดนึงเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมมีงานเซอร์ไพรส์ต่างประเทศอีกแล้วมีอะไรไหม
มี
มีใช่ไหมเห็นบอกว่ามีเตรียมมี
เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เรา
มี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 
มีมีคนหลุดมา
สวย
มีแต่ยังบอกไม่ได้ครับรอรอติดตามเร็วๆนี้เร็วๆนี้
เออ รอบนี้จะเป็นแนวไหนคะจะเป็นแนวไหนคะ
เออจะเป็นในใน part ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื ไม่รู้รอติดตาม
อ่ะเร็วขนาดไหนครับเร็วขนาดไหน
อันนี้กับ
ไม่หลุดเลยเหรอ
อันนี้กับที่
เดือนถึงสองเดือนไม่เกินนี้
อันนี้กับที่ญี่ปุ่นไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
ที่ญี่ปุ่นไหมคะ
รอติดตามครับรอติดตาม
ไม่หลุดจริงๆเหรอ
<laughs>
เดี๋ยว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 รอติดตาม
เกี่ยวกับการแสดงไหมคะเกี่ยวกับการแสดงไหมคะ
อะไรนะ ไม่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 
อันอันนี้ไม่
บอกไม่บอกไม่บอก
อ๋อไม่
ไม่ไม่ไม่
ภาพยนตร์หรือเปล่า
ไม่ไม่บอกไม่บอก
แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้เห็นแล้วต้องว้าวแน่นอนใช่ไหมครับอีกสองเดือนข้างหน้า
ก็มั้งครับน่าจะว้าว
<laughs> ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ผลงานนี้ท้าทายกับยังไงบ้าง
จริงๆท้าทายไหมมันก็ท้าทายทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้ไปทำงานแหละต่อจะให้เป็นรูปแบบงานเดิม แต่ว่าเราไปถึงหน้างานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง เราจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากแค่ไหนครับมันก็ท้าทายทุกครั้งที่ไป
เตรียมตัวหนักไหมคะกับกับงานนี้ที่ที่
จะเกิดขึ้น
ยังครับ ยังไม่ได้เตรียมตัว
ฮะ ยังไม่ได้เตรียมตัวยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมคะ
ไม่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 รอรอดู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 อะไรนะครับ
อ๋อ
ได้อัปเดตมาเลย
เร็วๆนี้
อ่ะ
ครับผม
อ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอัน
เดี๋ยว
อ่า
กัดฟันแล้วใช่ไหม
ปีนี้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 ครับ
อ่า
อีกอันหนึ่งที่น่าจะพูดได้ก็คือ fan meeting ที่กำลัง
ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นเหมือนงานเขาเรียกกันว่างานประจำปีสำหรับในพี่ๆแฟนคลับนะก็เรียกว่าแบบเออคอนเสิร์ตงานเราเป็นงานเหมือนงานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอออยากจะพยายามจัดให้แบบทุกคนได้แบบกลับมาหากันได้กลับมาเจอกันเพราะหลายๆคนก็อาจจะมีคนที่แบบตามผมแล้วอาจจะไปตามบ้านอื่นอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า
เราก็อยากจะเออเชิญชวนแบบกลับมาหากันบ้าง
อันนี้เหมือนงานคืนสู่เหย้าอยู่นะ
คือสู่เหย้าเป็น feel นั้นใช่ Back to our home ครับ
เออ มันดูเป็นธีมที่ homey homey ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาจริงๆรูปแบบงานครั้งนี้เราไม่ได้อยากจะจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหรือเป็นอะไรจริงจังมากขนาดนั้นเราอยากจะจัดเป็นในรูปแบบง่ายๆเป็นกันเองแล้วกัน
อืม
guest ก็คนใกล้ตัวครับ
นี่แถวนี้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่หลุดอะไรเลยวันนี้
เออวันนี้คุณแข็งแกร่งมีสติ
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะขอบ
วันนี้นอนเยอะ
โอ
เออเอาวันไหนวันไหนงานจะเกิดขึ้นวันไหน
เออวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับผมก็กดบัตรหมดเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเตรียมข้อเข่าให้พร้อมแล้วไปลุยกันวันที่ สิบสี่ ธันวาคมครับ
โอเคค่ะ
ขอขอขออีกนิดนึงครับ
อ่ะพี่กัฟ
ขอมาขอ